ทุกคนไปไหนกันหมด
เสียง
โอ้โห
เสียงตะโต
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เย่
มันหลังขนาด
โอ้มืดตื้อเลย
โอ้โห
คุณชายช่วย recap หน่อยฮะเกิดอะไรขึ้นจาก part ที่แล้วฮะ
โอเคครับ part ที่แล้วนะครับ คือเรา ไปโลกของซามะมาที่ที่บอกว่าซามะมี มีเหมือนแบบว่าหลายร่างนะ เราได้ไปเห็นแบบ หลายร่างที่ซามะมี แล้วก็หลังจากผ่านพ้นอะไรมามากมายในที่สุดเราก็ถึงบ้านแล้วครับ นี่คือบ้านของพวกเรานะ ใช่ นี่คือบ้านของพวกเรานั่นเอง
โอเค
โอ้วิ่งไม่ได้ด้วยอุ๊
คุยอะไร อะไร
ไม่รู้อะ
ภาพมันตกมาปะอันเนี้ย
ระวังนะครับ เกมนี้น่ากลัวมากเลยนะ แบบนี้น่ากลัวมากเลยนะน้องๆ ระวังนะครับ
ใครบอกใครบอกว่าน่ากลัวฉาย
อะไร อะไรโตโต้ <laughs> กรีดทำไม
<laughs>
<laughs> ไม่เรากรีดเสียเลยกรีดแบบเอออย่างเงี้ย <laughs> น้องโดอี้น้องโดอี้ต้องตามพวกพี่นะ วันนี้น้องโดอี้ต้องเป็นผู้ตามนะ อัญเชิญฝาแฝด พี่ไม่กลัวผีหรอ แม่นั่นแม่หรือเปล่า
อืมอืมอืม
มีอะไรบางอย่างแปลกไปนะครับ พี่ไม่กลัวผีหรอโอ้ระดับพวกพี่ไม่กลัวอยู่แล้วครับ
เฮ้ย จริงครับโดยเฉพาะพี่สบายสบาย
ต้องไปห้อง ห้องของ พ่อแม่ใช่ปะตรงนี้หรือห้องหนึ่ง
นี่เหรอ อันนี้ห้องพ่อแม่ปะเปิดไฟก่อน
นี่ละใช่ใช่ใช่ห้องเนี่ยห้อง twin bedroom อ่ะ
อ่า เปิดไฟแล้ว ใช่
เฮ้ย
ทำไมมันมีมันมีอะไรหรอ
เมื่อกี้เห็น เมื่อกี้มี jump scare นิดหน่อยนะฮะ
ใช่หรอ
เฮ้ย
เออ
ไม่เคยทำไมเบสเบสเบสคุณเจออีกแล้วนะปกติคุณชอบเจอผีคนแรกเลยนะ
อืม
อืม
พี่หนูเรียนจบ
ผมมี sense ไงผมมี sense
อันนี้อะไร
ต้องหาที่แงะป่ะตรงนี้
โอ้ย
ต้องหาที่แงะ
อะไรอ่ะ
อะไร
อู้หูอู้หู
อะไรอะไรอยู่ไหน อะไรฉาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครทำร้ายฉายผมไม่ยอมผมไม่ยอม
มา <laughs> ไหนคุณชายอยู่ไหน
ใน ในประตูห้องอ่ะ มันบอกว่า to read notes and equip any item อ๋อ ใครก็ตามที่เจอจดหมายนี้ได้โปรดช่วยสามีฉันด้วย ฉันไม่รู้ว่าเขาไปไหน ฉันภาพตัดแล้วสิ่งต่อมาที่ฉันรู้ตัวก็คือฉันนอนอยู่ในห้องใต้ดินของตัวเองนะครับ ฉัน ฉันกำลังจะสูญเสียการมองเห็นไป ฉันติดอยู่ข้างล่างนี้มา สามสิบ วันแล้ว ประตูมันล็อกหมดเลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะว่าฉันไปคุยกับผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งนะครับ ที่เอ้ยนะคะเอ้ยเอ้ยผมเป็นใครผมเป็นใคร
<laughs> ลงแล้ว
เฮ้ย
<laughs> พอฉันไปคุยกับผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งที่ใส่เสื้อโค้ทสีดำ
เบสที่รักขา
ในโรงเรียนของลูกชาย
ไปหาคุณชายแล้วฮะ
ลูกชายของแม่ถ้าลูกอ่านข้อความนี้อยู่หาพ่อของลูกให้เจอนะลูก แล้วก็ออกไปจากบ้านซะแม่เราโดนจับตัวไปนะ พี่เรียนจบแล้วหรอ
เฮ้ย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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใช่ครับ
อะไรอะไร
ไม่ไม่ไม่คือคือไอไอเบสไอเบสไอเบสมากดอ่านมากดอ่าน มากดอ่านตรงนี้ คือคือพอกดอ่านแล้วหันกลับมาปุ๊บมันจะเจอ
ทำไมอ่ะ
jump scare
อ๋อไม่ไม่เจอผมเจอไปแล้วไงตอนแรกอ่ะที่ที่ที่ผมที่ผม
ไม่แต่นี่
อ๋อโอเคโอเค
ตกใจผมเจอไปแล้ว
เดี๋ยวไปไหน
เออ
แต่นี่ไม่ได้เจอเมื่อกี้ไม่ได้อ่านเลยอ่ะไม่อ่าน
ต่ออ่ะ โอ๊ย
โว้ยโว้ย
<laughs> ยาฮู
ว่าอันนี้
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะอะไรอะ
อะไรอะไรวิ่งผ่านไปเมื่อกี้มีมีอะไรวิ่งวิ่งผ่านไปไม่รู้เมื่อกี้ข้างหน้า
โอ้ย
โอ้โห ขนลุกขนพองเลย อือหือ
โอ้โนเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อเมื่อ
นี่มันฝันร้ายอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันยังน่ารักอยู่เลยนะยังอยู่ในบ้านอยู่เลยไม่ใช่
ใช่ นี่มันไม่ใช่บ้านฉันอีกแล้วนะแบบเนี้ยมองหุ่นไว้มองหุ่นไว้
เออแน่ที่นี่ไม่ ใช่ นี่มันไม่ใช่บ้านละ
น้องโดอี้บอกมองหุ่น อย่าบอกนะว่าหุ่นมันจะจับเรา
มันมองหุ่นไว้อ่ะ
ขยับปะถ้าเกิดไม่มองมันอะ
โอ้
เป็นได้เป็นได้ตามน้องโดอี้แล้วกันใกล้ถึงครึ่งทางแล้วโอเค
ใช่ไหม
หนูอยู่หนองคายอ๋อ
โอ้ไกลมาก
ใช่ใช่ใช่อุ้ยอุ้ยเสียงเดี๋ยวคือทุกคนไปไหนกันแล้วอะผมหาพวกคุณไม่เจอแล้วนะ
เฮ้ยฉาไอเดี๋ยวเข้าเข้าห้องมาแล้วป่ะนี่อยู่นี่
อ๋อโอเค
อ่ะ เนี่ยคุณคุณชายไหนเนี่ย
อยู่ไหนอะฉายไม่เห็น
ไหนขอเสียงคุณโตโต้หน่อยเอ้ยใช่นี่มันแมปแรกเลยนี่หว่าที่มันแบบ ที่โรงเรียนเรานะ
ใช่ใช่
ไม่เสียงมันแปลก
อ่ะออกมาแล้วน้องโดอี้น้องโดอี้รอพวกพี่ด้วยคนเล่นมีกี่คนเหรอคะมีห้าคนครับตอนนี้
อุ้ย
มีน้องโดอี้หนึ่งคนแล้วก็พวกพี่สี่คนนะอ่า กลับมาในนี้แล้ว
อันนี้คือโรงเรียนเหรอนี่ไงเรากลับมาที่โรงเรียน
ใช่อันนี้คือโรงเรียนที่เราอยู่นะ
ๆอื
อืม
ม
ต้องหาอะไรนะ สิบสามอะไรเหรอ
เป็น
ไม่รู้อะ
กุญแจปะ
อุ้ยอุ้ยมีผีแล้วนะผีมาแล้วนะ
อะไรเฮ้ย
อันที่สองหัวคู่ชอบมอนสิ
ว้าย ว้ายโดนแล้ว
อะไรอะไรอะไร
ว้าวว้าว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ยาฮู ยาฮู
เสียงดังซะด้วย
โอ้โน
ตามน้องโดอี้ดีกว่า
ยาฮู
เฮ้ย
อุ้ย
โตโต้ <chuckles> รอด้วย
อยากเล่นกับพี่จริงเหรอ
เฮ้ยคุณชายเอ้ยคุณคุณกล้าด้านซ้ายขวาด้านขวาด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย
ไม่รู้อ่ะไม่เห็นไม่รู้ไม่รู้
คุณกล้า กลับมาก่อนตรง welcome back
อ๋อเก็บผีเสื้อนี่โอเค
โอเคผีเสื้อผีเสื้อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเก็บเดี๋ยวช่วยเก็บ
เก็บเก็บ
โอ้โหตกใจหมดเลยอ่ะ
เก็บผีเสื้อแล้วเหรอ
<coughs> ไหนอะ ล่อมาแล้วล่อมาแล้ว
โอ้ยผมโดนแล้ว โอ้โน
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
สูงยาวเข่าดีสูงยาวเข่าดีน้องโดอี้ไปเร็ว
เหนื่อยเลยอ่ะ
นี่คุณโตโต้ไปทางไหนฮะเนี่ย
ไม่รู้ครับ
อุ้ยทำไมมันเสียงดังจังวะ
นะเขาดีจริง เบสที่รักอยู่ไหนครับ
สูงยาว เออผีอยู่ข้างบน
เออ
ผีอยู่ข้างบน
ข้างบน อ๋อไม่มีไม่ชั้นชั้นบนด้วยนี่หว่า
ผีอยู่ข้างบน
พี่ก้า
ทุกคน
พี่ก้า
พากันเก็บผีเสื้อนะพากันเก็บผีเสื้อนะ
ตกใจ เออ
เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสบายดีเปล่า
ดีครับทุกคน
พี่ผมเล่นด้วยได้ไหมครับเออแมปนี้เต็มแล้วครับ เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงกรีดเนาะเสียงกรีดใครไม่รู้อะ
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้โตโต้กรีด
โตโต้ไปแล้วเหรอเพื่อน
โตโต้กรีดเหรอเมื่อกี้
ไม่ไม่ประเด็นนะ คือผมกับคุณโตโต้เมื่อกี้แอบเป็นล็อกเกอร์เดียวกันเว้ยแล้วผีมันจับโตโต้ไปแทน
อู้อู้ไม่นะไม่นะไม่เอาไม่เอาพี่มาพี่มา
เฮ้ย ใครใครมีกุญแจบ้างอ่ะใครมีกุญแจดอกที่สามบ้างอ่ะมันมีห้องนึงต้องใช้กุญแจเปิด
พี่มาพี่มา ไหนบอกว่าจะไม่กรีดไงอะไรพี่ไม่ได้กรีดเมื่อกี้เสียงพี่โตโต้
เออ
เฮ้ยคุณกล้าหลังเข้านะฮะ
โอ้ยผมเห็นแล้วโอ้ยโตโต้เอ้ยผมผมรอดผมยังอยู่ยังอยู่
ผมเห็นพี่เบสเล่นผมก็เลยอยากเล่นโอ้โห
เออกู
พี่เบส
อือหือ
น้องอยากเล่นเพราะคุณเลยนะ
สงสัยพี่ตึงไป
อืม
โอ้โห
พี่เบสน่ารักจังเลยค่ะ
เฮ้ยเจอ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 ผีเสื้อ
เอ้ยไม่ใช่ละ
ช่วยกันหาผีเสื้อนะผีเสื้อมันจะแบบล่องหนล่องหนนะเอ้ยไม่ใช่วิบบอมแบบ
เฮ้ยเจออยู่เจออยู่เจอมันมีห้องนึงอ่ะต้องใช้
โอเค
ผีไม่ไม่ใช่ผีเสื้ออะไรนะกุญแจดอกที่สามไหมที่
กุญแจ เฮ้ย เฮ้ยเราไม่บอกเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ เห็นเห็นกล้าตายไปต่อหน้าต่อตาเลย
เดี๋ยวนะคุณชายคุณมีกุญแจดอกที่สามไหมอ่ะต้องใช้เปิดห้อง
มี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 ไหนไหนไหนไปไหน
ตามผมมาตามผมมาตามผมมา
พี่ไม่กลัวพี่ผีไม่ใช่หรอคะพี่หนูได้ยินเสียงพี่หนังหนังลั่นหนังลั่นเลย
เฮ้ยมันกระตุกกระตุก คุณชาย
<laughs> ไหนอะโอ้โอ้โอ้
คุณชาย
เฮ้ยพี่ไม่กลัวแล้วเมื่อกี้
โอ้เข้าห้องเข้าห้องโอ้
เฮ้ยพี่พี่
เข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง
พี่พี่ทำลายความกลัวหมดแล้วไม่เป็นไร
โอ้ติดติดติด โอ้โห
เอ้ย
ไปไหนอะเบสประตูไหนอะ
ทางนี้ฮะทางนี้ฮะเดี๋ยวความจริงมันคือ
เฉยๆน้ำมนต์น้องน้ำมนต์
มันคือห้องเมื่อกี้คุณชายแสดงว่ามีมีคนเปิดเปิดไปแล้วเมื่อกี้
จริงเหรอ
ที่รักค่ะ
น่าจะอืมอืม
ทุกคนไปไหนกันหมด เฮ้ย
เสียง
โต้เหรอ
<laughs> เสียงตะทอ
เฮ้ยนี่มันโทนหล่อเลยนะเพื่อน
เออ
ไม่ ไม่
แล้วคุณก็
โตโตอู้อู้อู้มามามา
เฮ้ยเราขาดแค่หนึ่งอันไม่ใช่เหรออีกหนึ่งอันอยู่ไหนอ่ะ
ที่รักค่ะ
ใช่เราต้องวิ่งหาเราต้องวิ่งหา
ที่รักค่ะเราอยู่ด้วยกันนะ
ไปเร็ววิ่งหา
เฮ้ยนี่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 เจอแล้วเจอแล้วเนี่ย
เจอแล้วเหรอ
เออไงทันละสุดท้าย
โอเคโอ้โหผ่านแล้วโอ้โหฟิน
โอเคโอเค โอ้ถ้าพี่เล่นกับผมผมหายเสียใจเลย <laughs> พี่ทำไมทำไมถึงเสียใจโอ้โอ้โหสวยมากเลยอะ
เฮ้ย
ที่ไหนเนี่ย
ถ้าเสียใจมาดูคลิปพวกพี่ได้นะ
อือหือ มันใช่เวลามันไม่แต่มันก็สวยจริงนะ
ใช่
What is this?
ทุกคนดูข้างบนสิพระจันทร์สีแดง
Is it castle?
เอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันปราสาทไร้ไอ้นี่ปะเนี่ย
ลายขอบเขตของมูซานหรือเปล่า
เออปราสาทไร้ขอบเขตของมูซันหรือเปล่าเสียงดังจนหูเกือบแตกเออไม่ได้นะอุ้ยอุ้ยอะไรอะไร
โอเคจ้ะ
เฮ้ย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 
โอ้โห ไม่
โอ
คือน้อง้ น้องโดอี้เดินเข้าแล้วไงมันก็เลยเข้าอ่าผีเสื้อผีเสื้อ
อันนี้มันจะเป็นโค้ดหรือเปล่า อันนี้มันจะเป็นโค้ดอะไรเปล่าครับ
เก็บผีเสื้อทุกคน
โค้ดอะไรไหนอ่ะคุณโตโต้คุณโตโต้อยู่ไหน
ฮะ
โอเคเก็บผีเสื้อเก็บผีเสื้อ
สองห้าเจ็ดสาม
สามสองห้าเจ็ดสามเหรอ
ตรงรูปปั้น สองห้าเจ็ดสาม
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 น่าจะตรงกลางไหมคุณฉาย
สองห้าเจ็ดสาม ใช่ใช่ใช่
ได้ไหม
ตามน้องโดอี้แล้วแปลกจัง นี่มันเพลงโปรดของแม่ฉันนี่ ไหนอะเพลงไม่เห็นได้ยินเพลงเลย
มาฮะ
ไม่เห็นได้ยินเสียงเพลงเลยทุกคนรีบตามมาเร็วน้องโดอี้ไปไปไกลละ
ทำไมมันแคบจังเลยอ่ะ เฮ้ยคุณกล้าคุณกล้าคุณโตโต้มาฮะผมไม่กล้าอยู่อยู่คนเดียวตรงนี้ฮะมันแคบเกินฮะ
โอเคครับ ได้ได้ค่ะที่รัก
เออมาเลยฮะทุกคน
ที่รักเรียกฉันสิ
พี่ติดตามหนูได้ไหมน้อง โอ้โหอะไรเนี่ย
เฮ้ย
แต่มา
เฮ้ย
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ทัน
โอ้
อุ้ย เฮ้ย มาไม่มาไม่บอกเลยทำไมรอบรอบนี้มัน
เปิดโจ๊กเลยเมื่อกี้
<laughs>
รอบนี้มันหน้าตาเฮ้ย ไม่ไหวเลย
โดนไปหนึ่งตัว
กดไลค์ตรงไหนเหรอน้องน้ำมนต์กดที่หน้าจอครับกดที่หน้าจอรัวๆนะ
เฮ้ย ไปไหนกันหมดอ่ะเฮ้ย
กดแบบเร็วๆรัวๆกด
โอ
ต้องตรงนี้เอาพี่ก่อน
เร็วๆรัว
<laughs> พี่ตกใจอยู่
ๆน้องโดอี้รอพวกพี่ด้วย
โอ้โหตรงนี้ คุณโตโต้
<laughs> อ่าใช่แล้วน้องน้ำมนต์กดอย่างนั้นแหละแต่ว่ากดรัวๆเลยนะกดรัวๆเลยอ่าออกแล้ว
เค
โอ้โห
โอ้โห
หมอก
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
จางๆและควัน อะไรใช่หรอมันบอกให้เผานี่เผาอะไรอ่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้มันบอกด้วยว่าถ้าเกิดเจออะไรให้แอบด้วยอะ
จริงเหรอ
ไม่รู้นะ
งั้นสงสัยต้องมีจูกแล้วแหละ
เฮ้ยฉะฉะเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าเปล่า ไม่แน่ใจไม่แน่ใจอ๋อใช่เป็น
ไหนอ่ะ
เฮ้ย
ผีเสื้อผีเสื้อ
นั่นนั่นนั่นอันนี้ปะเผาอันนี้ปะ
น่าจะใช่นะฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่ เผายังไงอ่ะ
คืออะไรเผาผีเสื้อเหรอ
อาจจะใช่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ no
การเผาอยู่เลยยู ยู
โอ้ no
ยู
หนู add พี่ไปแล้วในเกมโอเคครับคืออะไรอ่ะทำไมอยู่ดีๆตุยอ่ะ
ยู ไม่มันมันมีอยู่
ไม่มันเป็น ซามูไรญี่ปุ่นใช่ไหม
มันมีคนเฝ้าอยู่
ใช่หรอ
มีคนเฝ้าอยู่ชุบใช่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 
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวหาเตาแป๊บ
โอเคเผาแล้ว เหลืออีกห้าอัน
โอเคถึงงานแล้วเอ้
โอเค
กี่โมงเอาเป๊ะๆ
ยมันมันคือคำสาปเหรอ
เฮ้ยมันมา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 เบสเบสเบสหนีไปหนีไปเดี๋ยว
กี่โมงเหรอ
หนีไปที่รัก
โย
สองทุ่มครึ่งครับสองทุ่มครึ่งหน้านั่นน่ะไอโย ยองกุซอ สองทุ่มครึ่งแต่ว่าบางทีแบบอู้
โยโกโซ โอ้ ยาฮูยาฮู
เฮ้ย
สู้ๆนะกาสู้ๆนะ
เฮ้ยมามาเหรอมันมาเหรอโอ้
ใช่
no โอ้ no เฮ้ย
มาดิ
ธรรมธรรมชาติ
น้อง
มาดิ
ไป
มาดิ
น้องอีบอกว่าน้องอีไม่รอด
เข้ามาเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลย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 ไม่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 แอบแอบ เฮ้ยแอบได้จริงด้วยว่ะเฮ้ย
จริงเหรอต้นไม้เหรอ
เฮ้ยแอบด้วยจริงด้วยอ่ะเผลอกดออกมัน
เฮ้ย
อ่ะเผาหมดแล้ว
เฮ้ย อะไรอ่ะ พวกคุณทำสำเร็จแล้วพวกคุณปล่อยผม
ชื่อของข้าคือคุโซโนกิ และข้าก็เป็นปู่ของเจ้าด้วยเช่นกัน
ต้องใช้ดาบที่คุณลุงให้มาเอาไปสู้กับตัววิชหรือแม่มด
จริงเหรอซามาเหรอ พี่แต่หนูกดไลค์เหนื่อยแล้วอ่ะเอาเอาเท่าที่ไหวเลยครับน้องน้ำมนต์ไม่เป็นไร พูดซะพูดซะสอน <laughs> ไม่อยากเล่นแล้วตกใจเหมือนกันเมื่อกี้คือเดินไม่ไหวเลยขาอ่อน
เฮ้ยผมไม่ยอมนะเขาเขาหลอกให้ผมกลัวมากี่รอบแล้วเขาหลอกให้เรากรี๊ดมากี่รอบแล้ว
โอ้โหมีมีหลอดเอชพีด้วยว่ะ
คุณพูดแบบนี้ประจำ
มีหลอด เอช พี ด้วยว่ะเอาเรื่อง
คน
ต้องหาสามะต้องหาหัวใจของสามะสามทีด้วยกันนะทุกคน
พร้อมนะครับน้องๆเราจะไปบวกบอสใหญ่ละตามตามตาม
เสียเราเสียพลังเสียงกรี๊ดไปกี่รอบแล้วเราก็ฆ่ามัน
ใช่
เฮ้ยมา
กากากา
เฮ้ย โอ้ no
เฮ้ยมา เป็นจังกับคุณโต้เฮ้ยเจอหัวใจแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตรงไหนอะ
เฮ้ย
เอ่อในห้องหนึ่ง
โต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 มามามาอยู่ไหนไม่รู้
มันมาไหนอะ
ไม่รู้
มามา
โต วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้
ทำไมมัน
วิ่ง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 กูไม่
วิ่งวิ่งโตโตวิ่งวิ่งไหนไม่รู้
เฮ้ยไงทำมาเป็นหัวใจเลยคน เหลืออีกสอง
โอเค วิ่งไหนไม่รู้โอ้ย
หัวใจทุกคน
โตโต
ไม่
เฮ้ยใครแฉ
เกิดอะไรขึ้นคุณชาย
เฮ้ย
ไม่ตลกเสียงตลกเสียงกรีดตอนตายโตโต้มากเลยโตโต้แบบเอ๊ะอย่างเงี้ย
เออ มันฟังดูฟินมากเลยคือแต่แต่
มันฟินมากเลยติด
ผู้พี่อยากฆ่าซามะ
เว้ยเว้ยเว้ยมาไหนมาไหน มาไหนอะ มาไหนอะ
ทุกคนอยู่อยู่ไหนกันเนี่ย
โอเคโอเคไปแล้ว
หาไม่เจอคุณโต เอฟ เค ไปแล้วฮะจังหวะนี้ หัวใจวายไปแล้ว
ไม่โตโต้ โตโต้โดนไปรอบเดียวแบบเอออย่างเงี้ยรอบเดียวไปเลย
<laughs> เฮ้ยน้องโตอี้กับน้องคุณฉายด้วยคุณฉาย เจอไหมฮะหัวใจผมเจออันนึงไปแล้ว ผมเจอหัวใจอีกแล้วอีกอันนึงทุกคน
เอาเลยครับฟันเลยฟันเลย
โอเค ได้ได้ได้
เหลือแค่อันเดียวตอนตอนนี้
โอเค อันเดียวเท่านั้น
เฮ้ยมันก็มาเลยอ่ะโอ้โหอืม
ที่รักค่ะที่รักเป็นไงบ้างคะ
ยะ สบายดีครับ
ใช่คืออันนี้อันนี้ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้อง
กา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 
เฮ้ย no
ต่อหน้าต่อตาเลย
<laughs>
ทุกคนเห็นศพกาไหม ต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้ no กำลังกำลัง
อุ้ยอุ้ยตกใจ
โอ้เรียบร้อย
เฮ้ย
สุดยอด
อีเบส อีเบสเกต
<laughs>
อุ๊ยไม่อยากดูคลิปต่อเลยอ่ะไม่อยากดูต่อเลย
มาแล้วสมะ ปวดขาไหมคะ
เนี่ย อันนี้คืออะไรสู้หรอ
ปวดอยู่
เฮ้ย
ฟัน ฟันมัน นี่แน่
เอามันเหรอ
นี่แน่
อีกก็สู้
นี่แน่ นี่แน่
เฮ้ย
ปราณ ปราณวารีกระบวนท่าที่หนึ่ง อื้อ
<laughs> บางไซ
ไป
นี่แน่
หัวขลุนปะไทยสอง
อือ
เฮ้ยทุกคนผีเสื้อสีสีแดงคิวได้
โอ้
โอเค เข้าไปดูได้เลย
เข้ามาดูพี่ได้ได้นะ
เร็ว
<laughs> ไม่เห็นผีเสื้อไหมหาไม่เจอ เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
แน่จริงมาเจอ
ๆอ้าว อุ้ย
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เราต้องเลือกว่าเราจะช่วย เราจะช่วยครอบครัวเรา จะช่วยพ่อแม่เราหรือว่าจะฆ่าสมะ
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
อุ้ย
อือหือ พี่เมนใคร เอ่อ พี่เมน พี่เมน <coughs> พี่เมน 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 น้องอลันครับ อ่ะ อ๋อ ก็คือเราปลดปล่อยบรรพบุรุษเรา แล้วเราก็ช่วยเหลือพ่อแม่เราอะนะครับ เอ้า จบแล้ว เราจะมาเปิดภาคเจลาซี่ตอนไหนก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับน้องๆ ไว้เจอกันนะครับน้องๆ ขอบคุณที่มากดไลค์ มากดติดตามให้พวกพี่ด้วยนะ